Alright, I'll write you a nine hundred word YouTube script about the twenty twenty-six Thailand Missile Chengdu J twenty and its price, with your channel name UNIQUE CAR AUTOS, and a fast thirty second Thai intro hook to grab viewer. The style will be cinematic, engaging, and perfect for narration. Fast thirty second hook in Thai เสียงเครื่องบินเจ็ตทะยานขึ้นฟ้า พร้อมแฟลชภาพ J ยี่สิบ และขีปนาวุธ คุณพร้อมหรือยังที่จะเห็นประเทศไทยก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของพลังทางอากาศ ปี สองพันยี่สิบหก มังกรล่องหน จากจีนเฉิงดู J ยี่สิบ พร้อมระบบขีปนาวุธล้ำอนาคตกำลังจะประจำการในกองทัพไทย มันจะเปลี่ยนเกมสงครามในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไปตลอดกาล และวันนี้ UNIQUE CAR AUTOS จะพาคุณไปดูความจริงทั้งหมด รวมถึงราคาที่ทำให้หลายคนไปรวมถึงราคาที่ทำไอ ท้องฟ้าไทยในปี สองพันยี่สิบหก อาจจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเมื่อกองทัพอากาศไทยเตรียมต้อนรับหนึ่งในเครื่องบินรบที่ล้ำหน้าที่สุดในโลก เฉิงดู J ยี่สิบ หรือที่ได้รับฉายาว่ามังกรล่องหน การมาของ J ยี่สิบ ไม่ได้เป็นเพียงแค่การซื้ออาวุธใหม่ แต่มันคือสัญลักษณ์ขององค์การก้าวเข้าสู่ยุคแห่งเทคโนโลยีการรบระดับโลกสำหรับไทย เครื่องบินรบรุ่นนี้ถูกพัฒนาโดยจีนให้เป็นรุ่นที่ ห้า มีคุณสมบัติเด่นคือความสามารถล่องหนต่อเรดาร์ ความเร็วเหนือเสียงและพลังการโจมตีระยะไกลที่น่าทึ่ง สิ่งที่ทำให้ข่าวนี้ร้อนแรงคือ J ยี่สิบ ของไทยจะมาพร้อมระบบขีปนาวุธรุ่นล่าสุดโดยเฉพาะ พี แอล สิบห้า ที่มีพิสัยยิงไกลกว่า สองร้อย กิโลเมตร และ พี แอล สิบ สำหรับการสู้รบในระยะประชิดทั้งคู่ใช้เทคโนโลยีติดตามและล็อกเป้าหมายขั้นสูง สามารถรับมือสถานการณ์การรบที่ซับซ้อนได้อย่างเหนือชั้น แล้วทำไมไทยถึงเลือก J ยี่สิบ คำตอบสั้นๆ คือมันคือการผสมผสานระหว่างประสิทธิภาพและความคุ้มค่า แม้สหรัฐอเมริกาจะมี เอฟ สามสิบห้า ที่เป็นตัวท็อปในตลาดแต่ข้อจำกัดด้านการขายและราคาที่สูงเกินไปทำให้ไทยหันไปทางจีน ซึ่งเสนอข้อตกลงที่ยืดหยุ่นและรวดเร็วกว่า ราคาล่ะ ข้อมูลจากกวงในระบุว่า J ยี่สิบ หนึ่ง ลำมีราคาอยู่ที่ราว หนึ่งร้อยสิบ ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ สามพันแปดร้อยห้าสิบ ล้านบาทไทยแต่ถ้ารวมชุดอาวุธขีปนาวุธการฝึกนักบินและสัญญาบำรุงรักษาหลายปีราคาต่อเครื่องอาจแตะ หกพัน ล้านบาท ซึ่งเป็นตัวเลขที่ทำให้หลายคนตะลึง แต่เมื่อพิจารณาในแง่ยุทธศาสตร์ นี่คือการลงทุนเพื่อให้ไทยมีศักยภาพทางอากาศเทียบชั้นประเทศชั้นนำในภูมิภาค การมี J ยี่สิบ ในฝูงบินหมายความว่าประเทศสามารถป้องกันน่านฟ้าและคุ้มครองผลประโยชน์ทางทะเลได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น สเปคเด่นของ J ยี่สิบ ความเร็วสูงสุด แมค สอง ระยะบินไกลสุด มากกว่า สองพัน กิโลเมตร โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิง ระบบ stealth ลดการสะท้อนเรดาร์จนศัตรูตรวจจับได้ยาก อาวุธ ขีปนาวุธ พี แอล สิบห้า พี แอล สิบ และอาจรวมถึงอาวุธโจมตีภาคพื้นดิน การได้เครื่องบินรบล่องหนแบบนี้ ไม่เพียงทำให้ไทยมีความได้เปรียบในภารกิจป้องกัน แต่ยังเพิ่มศักยภาพในการปฏิบัติการเชิงรุกหากสถานการณ์บีบคั้น อย่างไรก็ตาม มันไม่ได้มีแต่ข้อดีการเลือกซื้อ J-20 หมายถึงไทยจะต้องพึ่งพาการซ่อมบำรุงและอะไหล่จากจีนไปอีกหลายสิบปี ซึ่งในมุมยุทธศาสตร์คือการผูกพันระยะยาวกับประเทศผู้ผลิต หากในอนาคตเกิดความขัดแย้งทางการเมือง อาจกระทบต่อการดูแลเครื่องบินเหล่านี้ได้ นอกจากนี้ระบบการควบคุมของ J-20 แตกต่างจากเครื่องบินตะวันตกมาก นักบินไทยจะต้องฝึกหลายร้อยชั่วโมงเพื่อให้ชำนาญ และการฝึกนี้ไม่เพียงแค่การบิน แต่รวมถึงการใช้ระบบเรดาร์ การล็อกเป้าหมาย และการยิงขีปนาวุธให้แม่นยำในสถานการณ์จริง ในเชิงภูมิรัฐศาสตร์ การซื้อ J-20 ทำให้ไทยขยับเข้าใกล้จีนในแง่ความร่วมมือทางทหาร ซึ่งอาจส่งผลต่อความสัมพันธ์กับประเทศตะวันตก ในขณะเดียวกันมันก็ทำให้ประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนจับตามอง เพราะอาวุธล้ำสมัยนี้สามารถเปลี่ยนสมดุลอำนาจในภูมิภาคได้ ในมุมมองของประชาชน เสียงวิจารณ์มีทั้งสองด้านฝ่ายหนึ่งเห็นว่านี่คือการลงทุนเพื่อความมั่นคงในอนาคต อีกฝ่ายมองว่าเป็นค่าใช้จ่ายมหาศาลที่อาจนำไปใช้พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานในประเทศได้ดีกว่า แต่ในโลกความจริงการป้องกันประเทศก็เป็นสิ่งที่ละเลยไม่ได้ โดยเฉพาะในภูมิภาคที่การแข่งขันด้านอาวุธกำลังร้อนแรงขึ้นทุกปี ลองจินตนาการ ปี สองพันยี่สิบหก คุณมองขึ้นไปบนท้องฟ้าและเห็นเงาดำเพรียวคมของ J-20 บินแหวกเมฆเสียงเครื่องยนต์คำรามดังก้อง นั่นไม่ใช่ภาพจากหนังฮอลลีวูดแต่มันคือความจริงของน่านฟ้าไทย นี่คือก้าวใหม่ของกองทัพอากาศไทย และไม่ว่าคุณจะเห็นด้วยหรือไม่ J-20 ก็จะกลายเป็นสัญลักษณ์ของยุคใหม่ที่ผสมผสานเทคโนโลยีล้ำสมัยเข้ากับยุทธศาสตร์การป้องกันประเทศ และเมื่อพูดถึงราคาแม้มันจะสูงลิ่วแต่ถ้ามันช่วยป้องกันประเทศและสร้างความมั่นใจในความปลอดภัยของชาติ บางทีตัวเลขเหล่านี้ก็อาจจะคุ้มค่ามากว่าที่เราคิด เอาโร นี่คือ UNIQUE CAR AUTOS ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารสุดมันเกี่ยวกับเทคโนโลยี ยานยนต์ และอาวุธล้ำอนาคตแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ถ้าคุณต้องการฉันสามารถทำเวอร์ชันนี้พร้อมไกด์ตัดต่อบวกเอฟเฟกต์เสียงให้เลยเพื่อให้คุณตัดเป็นวิดีโอ YouTube ได้ทันที